ที่วัดหงส์รัตนารามวรวิหารพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระธรรมวชิระเมธีเจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนารามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีผู้บังคับบัญชาระดับสูงหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกตลอดจนกำลังพลเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อถวายความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยความวิริยะอุตสาหะและพระราชหฤทัยแน่วแน่ที่จะสร้างความรุ่งเรืองให้แก่ประเทศชาติตลอดจนเสริมสร้างความมั่นคงในการดำรงชีวิตให้กับประชาชนอย่างหาที่สุดมิได้ นอกจากนี้หน่วยขึ้นตรงกองทัพบกรวมสิบพื้นที่หลักทั่วประเทศก็ได้พร้อมใจการจัดพิธีขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกด้วย และที่วัดราชนัดดารามวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครพลโทชิษณุพงษ์รอดสิริแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีผู้บังคับบัญชาตลอดจนกำลังพลของกองทัพภาคที่หนึ่งร่วมพิธีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้โดยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขแก่ประสบนิกรชาวไทยและประเทศชาติเสมอมา